ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องบ้างครับ ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2568 จะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ครับ จัดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะไปชมการแข่งขัน
ค่ะ
ที่นี่ฮะเมืองกาญนะครับเขาบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเปิดมอเตอร์เวย์ครับสาย M81 ฟรีไปเลยคุณผู้ชมครับ
ว้าว
13 วันวิ่งฟรีเลยใครที่อยากจะไปชมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพเนี่ยไปเส้นนี้ครับสะดวกไม่ต้องเสียค่าทางด่วน
ว้าว
13 วันเลยเรื่องนี้
13 วันเต็มเลยนะคะ
ใช่ครับกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับเปิดทดลองให้บริการทางหลวงพิเศษนะครับหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีมอเตอร์เวย์ M81 ระยะทางไกลเลยครับ96 กิโลเมตรตลอดสายครับโดยไม่เก็บค่าผ่านทางเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่
ว้าว
29 สิงหาคม 2568 ช่วงเวลาบ่าย 3 ครับ 15 นาฬิกาไปจนถึงโน่นเลยคุณผู้ชมครับวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิการวม 13 วันนะครับที่เปิดให้ขึ้นฟรีเลยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup นะครับครั้งที่ 51 ประจำปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีสนามกลีบบัวครับ
ค่ะสำหรับด่านที่เปิดให้บริการนะคะมีทั้งสิ้น7ด่านนะคะได้แก่ด่านบางใหญ่ด่านนครชัยศรีด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกค่ะด่านท่ามะกาด่านท่าม่วงและด่านกาญจนบุรีค่ะยกเว้นด่านศรีสะทองนะคะก็เปิดทดลองให้บริการจำกัดนะคะเฉพาะรถยนต์4ล้อเท่านั้นแล้วก็กำหนดความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยในการใช้เส้นทางนะคะในการเปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์
ครับ
M81 ในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะคะผู้ที่จะเดินทางเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ก็ซึ่งเป็นกีฬาระดับนานาชาติเลยนะคะที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการขนส่งและโลจิสติกและการท่องเที่ยวในจังหวัดนนทบุรีนครปฐมราชบุรีและกาญจนบุรีด้วยค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทางภาคตะวันตกนั่นเองค่ะ
ครับ นอกจากนี้ครับยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะลงไปที่ปากใต้ใช้เส้นทางนี้ได้เลยครับที่สำคัญคือฟรีนะครับในช่วง 13 วันนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเรื่องของคมนาคมเพื่อโอกาสของประเทศไทยครับในการมุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมที่มีมาตรฐานสร้างโอกาสเข้าถึงประชาชนในทุกมิติ รวมถึงบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรครับบนเส้นทางหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณถนนกาญจนาภิเษกถนนเพชรเกษมมอเตอร์เวย์ M81 เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่จะเดินทางได้ทั้งสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยสำหรับประชาชนผู้ใช้เส้นทางครับ
ค่ะรัฐบาลก็ขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางนะคะให้ศึกษาข้อมูลการเดินทางก่อนแล้วก็ตรวจสอบสภาพรถยนต์ให้พร้อมใช้งานและที่สำคัญเลยนะคะปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะป้ายเตือนป้ายแนะนำและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะเดินทางไปชมฟุตบอลคิงคัพในครั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางบนมอเตอร์เวย์
ครับ
M81 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่สายด่วนกรมทางหลวงนะคะ1586 ค่ะหรือจะเป็น call center ของมอเตอร์เวย์นะคะ1586แล้วก็กด 7 แล้วก็มอเตอร์เวย์ M81 นั่นเองค่ะหรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ www.motorway.go.th ก็ได้ค่ะ
นี่สะดวกมากครับใครที่จะไปทั้งนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีนนทบุรีใช้เส้นทางนี้เลยนะครับย้ำเลยหรือใครที่จะลงใต้นะครับก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
สะดวกสบายแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยลดการจราจรที่หนาแน่นหรือว่าแออัดได้ในทุกเส้นทาง
ค่ะเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีนะคะตั้งแต่เปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
29 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 10 กันยายน 2568 รวมทั้งสิ้น 13 วันนั่นเองค่ะ
นี่พี่บอลเคยใช้แล้วสะดวกมากวิ่งปลื้ดฉิวเลยครับ
นะคะ ชิวเลยใช่ไหมปื๊ดแต่เขาก็ต้องให้จำกัดความเร็วนะอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย
ใช่แล้วนะครับแนะนำเลยใครที่กำลัง plan นะครับเผื่อว่าจะไปกับครอบครัว M81 ครับก็เดินทางสะดวกครับแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการได้ฟรี 13 วันนะครับอย่างที่บอกไปเพื่อเป็นการต้อนรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ 51 ที่จัดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ